พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่เจ็ดตอน แนวรบทางเหนือ บนทุ่งหิมะค่ายที่มั่นทอดยาวออกไปตามสภาพของเนินเขา ผืนธงโบกสะบัดในลมหนาวหอรักษาการตั้งตระหง่านเฝ้าระวังอย่างแข็งขัน ลมเหนือพัดแรงแต่ในกระโจมยังอบอุ่นยิ่งชิวฟุยกมือไพร่หลัง อยู่หน้าแผนที่ซึ่งแขวนอยู่บนผนังกระโจม พิจารณาดูสภาพภูเขาสายน้ำและเครื่องหมายที่กำกับ ว่าอาจเป็นที่ซ่อนตัวของกำลังหลักแคว้นตาต้า คิ้วดกหนาขมวดเข้าหากัน นายทหารยศเซี่ยวเว่ยนายหนึ่งส่งจดหมายทางราชการมาฉบับหนึ่ง จิ้งอันโหหวังจงคลี่อ่านดูแล้วเดินถึงข้างกายชิวฟุรายงานว่าต้าเจียงจวินหมายถึงแม่ทัพใหญ่จางจุ้นแห่งเหลียวตงส่งข่าวมาบอกว่าสามารถใช้ให้ติงวีนำทัพม้าเหลียวตง สามพัน ทัพม้าฮูเหลียนฮา สองพัน รวมเป็น ห้าพัน ยกมาช่วยเหลือต้าเจียงจุนชิวฟุคล้ายไม่ได้ยินยังคงยืนดูแผนที่หวังจงยังคิดกล่าวอันใดอูเฉิงโหหวังชงที่ด้านข้างชิงกระตุกแขนเสื้อมันแล้วกล่าวว่าแล้วกันไปเถอะจางจุ้นกับติงวีเป็นใครมันเป็นคนของฝูกัวกงหยางซุยกลับคิดช่วยพวกเราปราบเปิ่นหยาซื่อหลีหรือส่งทหารมาห้าพันคนมีประโยชน์อันใดเพียงคิดแบ่งความดีความชอบของพวกเราไปไม่ต้องสนใจพวกมันแล้วถงอันโหหัวเจินที่ผิงไฟอยู่ยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าผู้อื่นแสดงมิตรไมตรีไม่สะดวกกับการไปสนใจตอบพวกมันไปว่าขอบคุณในน้ำใจให้พวกมันเตรียมพร้อมรับศึกหากต้องการกำลังเสริมค่อยแจ้งให้พวกมันช่วยล้อมปราบหวังจงเหลียวดูชิวฟุเห็นชิวฟุปั้นหน้าเคร่งเครียดไม่กล่าววาจาใดได้แต่รับคำรุดไปที่ข้างโต๊ะเขียนจดหมายตอบกลับไป ชิวฟุร้อนใจยิ่ง การออกศึกครั้งนี้เป็นโอกาสที่มันจะกลับคืนสู่ศูนย์กลางของอำนาจ จึงให้ความสำคัญเป็นพิเศษ โดยเฉพาะหลังจากได้รับจดหมายจากองค์ชายรองจูเกาซุยยิ่งทราบว่าการรบชนะศึกใหญ่มีความสำคัญถึงเพียงนี้แต่มันนำทัพใหญ่สิบหมื่นอยู่นอกด่านแรมเดือน สิ้นเปลืองหญ้าเสบียงไม่น้อย ในไพร่พล มีคนเกิดรอยแผลจากอากาศหนาวแต่ยังไม่เห็นชาวตาต้าแม้แต่เงา ทุ่งหญ้าเวิ้งไพศาลหิมะแผ่ปกคลุม หากว่าคิดหลีกเลี่ยงไม่ประทะด้วย ต่อให้คนและหมานับร้อยหมื่นก็หลบซ่อนตัวไว้ได้ยังจะหาพบได้อย่างไร ยามนั้นจางจิ้นแห่งเหลียวตงยังแซงแสดงมิตรไมตรีว่าจะส่งกำลังมาช่วยเหลือชิวฟุพอฟังก็บันดาลโทสะกว่าเดิม ต่อให้ต้องการความช่วยเหลือมันก็ไม่หยิบยืมกำลังแดนเหลียวตงแม้สักคนเดียว ไม่ขอมีส่วนเกี่ยวข้องกับฝูกัวกงหยางซุยแม้แต่น้อยชิวฟุพลันหมุนตัวมาแล้วกล่าวว่าหิมะสุมร่วมเชื้อ ทัพใหญ่เคลื่อนไหวไม่สะดวกชนเผ่าที่เป็นข้าศึกกลับหลบหนีได้ตามใจนึกเราตัดสินใจให้หัวเจินกับหวังจงนำทัพใหญ่และยุทโธปกรณ์หนักตามหลังส่วนเรากับหวังชงและหลี่เอียนต่างนำทัพม้าคนละหนึ่งพันสืบค้นไปเบื้องหน้าหากพบชนเผ่าที่เป็นกลุ่มย่อยก็จัดการหากเป็นชนเผ่ากลุ่มใหญ่ก็ขอกำลังหนุนมาช่วยเหลือหลังจากปรับเปลี่ยนยุทธวิธีทัพม้าพันกว่านายก็เคลื่อนรุดหน้า พวกมันใช้ผ้าขนสัตว์หนาเตอะคลุมหน้า เพียงเผยเห็นดวงตาทั้งคู่ พอพวยพุ่งลมหายใจออกมาจากจมูกที่ขนคิ้วและขอบหมวกก็เกาะไว้ด้วยเกล็ดน้ำแข็งชั้นหนึ่งทที่เบื้องหน้าเป็นที่ใดหรือ นายทหารยศไปหู้นายหนึ่ง หยุดม้ายืนบนที่สูง สำรวจมองรอบข้างแล้วก็ดึงผ้าปิดหน้าลงมา สอบถามหน่วยสอดแนมที่ด้านข้างผู้หนึ่ง เนื่องด้วยลมพัดแรงพออ้าปากขึ้นลมก็พัดกรูเข้าปากต้องรีบเบี่ยงตัวค่อยกล่าววาจาที่เหลือออกมาได้ไต่เท้านี่เป็นหน่วยสอดแนมนั้นสำรวจดูเห็นฟ้าดินปกคลุมด้วยลมหิมะมันใช้เวลาครึ่งค่อนวันยังดูไม่ออกว่ามาถึงที่ใด ยังไม่ทันตอบคำพลันเห็นที่ห่างไกลมีเงาดำแถบหนึ่งเงาดำนั้นอ้อมออกจากหลังเนินเขาต่ำเตี้ยกำลังเคลื่อนไปทางตะวันตกอย่างช้าๆ จึงร้องบอกว่าไต่เท้ารีบดูทางนั้นทางนั้นมีคน นายทหารยศไปหู้นั้นเพ่งตามองจดจำออกว่าเป็นผู้คนขบวนหนึ่ง มองแต่ไกลคาดว่ามีจำนวนสองสามพันคน จึงออกคำสั่งว่า รีบเข้าใกล้ไปสืบเสาะอย่างละเอียดเราจะไปรายงานต่อต้าเจียงจุน หน่วยสอดแนมหลายคนยกมือทำท่า แล้วก็วิ่งเข้าหาเงาดำแถบนั้น บนเครื่องแบบทหารของพวกมันคลุมด้วยผ้าสีขาว ม้าพาหนะก็เลือกสีเทากับขาว เป็นเครื่องกำบังในลมหิมะอย่างดีไม่ถูกพบเห็นโดยง่ายดาย เห็นชาวมองโกจำนวนหนึ่งเดินทางบนทุ่งหิมะอย่างยากลำบาก พวกมันมีทั้งคนชราเด็กและสตรี มีวัวแพะและรถกระโจม นี่แสดงว่าเป็นชนเผ่าที่กำลังอพยพชนเผ่าหนึ่งชนเผ่าบนทุ่งหญ้านอกด่านจะเริ่มเก็บสะสมเกลือน้ำชาและหญ้าเลี้ยงสัตว์ตั้งแต่ต้นฤดูใบไม้ร่วงเมื่อลมเหนือโชยพัดชนเผ่าที่ชาญฉลาด จะใช้หญ้าคาและหิมะก่อเป็นกำแพงต้านลมช่วยให้ชนเผ่าผ่านฤดูหนาวอันทารุณ ไม่มีผู้ใดที่อพยพโยกย้ายในช่วงฤดูหนาว ไม่เช่นนั้นเด็กและคนชราตลอดจนวัวแพะจะแข็งตัวตายชนเผ่านี้พานเลือกอพยพในช่วงเดือนสิบสองทั้งที่ดินฟ้าอากาศเลวร้ายถึงเพียงนี้ยังไม่ยอมเลือกสถานที่หลบลมหยุดพักผ่อน ออกจะน่าสงสัยไปแล้ว ข่าวคราวพอถูกส่งถึงชิวฟุชิวฟุฟังว่าเป็นชนเผ่า สามพัน กว่าคน ก็ตัดสินใจลงมือ ทั้งป้องกันมิให้ผู้คนในชนเผ่าอาศัยภูมิประเทศที่โล่งกว้างและลมหิมะรุนแรงฝ่าวงล้อมหลบหนี จึงส่งคนแจ้งต่อทัพหน้าที่ลาดตระเวนอยู่เบื้องซ้ายขวาจากนั้นไม่รอให้พวกมันรุดถึงก็ชิงเปิดฉากโจมตีชนเผ่าจำนวน สามพัน คนมีนักรบที่สู้ศึกได้อย่างจำกัด ไม่แน่ว่า จะมากกว่าทัพม้า หนึ่งพัน ของชิวฟุ มิหนำซ้ำพวกมัน ต้องคุ้มครองเด็กสตรีคนชราและทรัพย์สินของชนเผ่ารูปขบวนจึงกระจัดกระจายเมื่อทัพหมิงที่คลุมเสื้อคลุมสีขาวเปิดฉากจู่โจมอย่างรวดเร็วดุดัน ชาวมองโกเหล่านี้ก็ไม่ทันตั้งตัวถูกทัพหมิงตัดขาดเป็นสามท่อนชิวฟุแม้มีอายุสูงวัย แต่ยังห้าวหาญไม่เสื่อมคลายมือถือดาบฟันขาม้าโถมนำหน้า ทหารชายแดนที่ชาญศึกก็ร่ำร้องพลางโถมติดตามไป การสู้รบยุติลงโดยเร็วชนเผ่าเหล่านี้มีกำลังรบจำกัดอยู่แล้วบวกกับนึกไม่ถึงว่าทัพหมิงจะมาเร็วถึงเพียงนี้มิหนำซ้ำทั้งที่อยู่ท่ามกลางลมหิมะไม่ตั้งค่ายพักผ่อน พอสู้รบก็แตกพ่ายพินาศสิ้น พริบตานั้นซากศพสุมเกลื่อนกลาดวัวและแพะแตกกระเจิงการสู้รบดำเนินถึงช่วงสุดท้ายไพร่พลส่วนหนึ่งไล่กวดนักรบที่แตกฮือหลบหนีส่วนไพร่พลที่เหลือรวบรวมทรัพย์สินเฉลยทั้งวัวแพะ และสตรีทารก ชิวฟุสั่งคนคุมตัวชาวตาต้าที่มีศักดิ์ฐานะ ในชนเผ่ามาถึงเบื้องหน้า ทำการสอบปากคำ การสอบปากคำครั้งนี้สร้างความยินดีแก่ชิวฟุยิ่งระหว่างทางมันก็พบกับชนเผ่าของแคว้นตาต้าแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามมิใช่ชนเผ่าสำคัญอันใด หัวหน้าชนเผ่าเพียงรั้งตำแหน่งเล็กๆในแคว้นตาต้า แต่ว่าครั้งนี้ผิดแผกแตกต่าง หลังจากสอบปากคำค่อยทราบว่าชนเผ่านี้เป็นส่วนหนึ่งของตาต้าเคอคาน หัวหน้าชนเผ่าเป็นเสนาบดีในแคว้นตาต้าเรียกว่าฮูเหลียนฮาไถ เพียงแต่คนที่ชิวฟุสอบปากคำล่วงรู้อย่างจำกัด พวกมันเพียงทราบว่าหัวหน้าชนเผ่าสั่งให้อพยพ แต่หาล่วงรู้รายละเอียดไม่ส่วนหัวหน้าชนเผ่าได้รับความคุ้มครองจากคนสนิทสองคนฝ่าวงล้อมหลบหนีไปแล้ว ยามนั้นหวังชงนำกำลังปีกซ้ายมาสมทบกับมัน พวกมันพอได้รับคำสั่งชิวฟุก็เคลื่อนตัวมาทางด้านนี้ ระหว่างทางจับตัวชาวตาต้าที่หลบหนีได้หลายคนหนึ่งในจำนวนนั้นประจวบกับเป็นฮูเหลียนฮาไถฮูเหลียนฮาไถถูกคุมตัวมาถึงเบื้องหน้าชิวฟุ คนผู้นี้อายุห้าสิบเศษมีรูปกายกำยำสีหน้าซีดสลด แต่ไม่ว่าจะสอบปากคำอย่างไร ล้วนปิดปากสนิทไพร่พลที่ด้านข้างจึงผลักมันล้มลงกับพื้นตะเตรียมลงทัน ช้าก่อน ชิวฟุร้องทัดทานไว้ปลดถุงหนังออกจากข้างเอว เปิดจุกไม้ดื่มลงไปก่อนอึกหนึ่งจากนั้นยื่นส่งต่อฮูเหลียนฮาไถ ฮูเหลียนฮาไถขยับจมูก สูดดมออกว่าเป็นสุรา จึงยืดคอดื่มสุรารสร้อนแรงถุงนั้นลงไปจนหมดสิ้นชิวฟุรอจนมันดื่มเสร็จค่อยยกมือลูบเคลากล่าวว่าไต่เท้าสั่งสูเสนาบดีตาหมิงเราเป็นประเทศสูงส่งไม่เคยข่มเหงคนอ่อนแอท่านเป็นคนของเปิ่นหยาซื่อหลีสมควรทราบว่าคราครั้งนี้ตาหมิงเราจะไหนยกทัพมาเปิ่นหยาซื่อหลีกับกลอกประหารทูตตัวแทนเราฝ่าบาททรงพิโรธจึงยกทัพมาสั่งสอนชนเผ่าตาต้ามีผู้คนนับร้อยหมื่นหรือว่าต้องรับโทษเพราะเปิ่นหยาซื่อหลีคนเดียวฝ่าบาทเราทรงพระเมตตาโดยเฉพาะสำหรับชนเผ่าม่านอี้ขอเพียงยอมอ่อนน้อมก็ไร้เรื่องราวหากว่าท่าน สามารถแจ้งข่าวต่อเปิ่นหยาซื่อหลี จนนำไปสู่การจับตัวมัน ชาวตาต้านับร้อยหมื่นก็ไม่ต้องประสบเคราะห์กรรม หากท่านกลัวว่าจะไม่ได้รับการอภัยโทษจากเปิ่นหยาซื่อหลี ตาหมิงเราจะรับตัวท่านกับชนเผ่าของท่านเมื่อถึงเวลาจะยกผืนดินให้แก่ท่าน แต่งตั้งท่านเป็นผู้บัญชาการหนึ่ง ใหญ่ไม่ใช่ประเสริฐยิ่ง หูเหลียนหาไถเงียบงันไปชั่วขณะ พลันทอดถอนใจยาวกล่าวว่า เฮ้ยพวกเราอยู่ที่ทะเลทรายตอนเหนือก็ได้ยินชื่อของชิวต้าเจียงจุนแล้วกันไปเถอะเจตนาของฟ้าเป็นเช่นนี้เราจะยอมรับสารภาพเพียงหวังเฮ้ยต้าเจียงจวินรักษาคำมั่นสัญญา ปฏิบัติต่อชนเผ่าเราด้วยดี ชิวฟุลอบลิงโลดยินดีกล่าวขึ้นว่าท่านบอกได้อย่างเต็มที่ เรามีวาจาเป็นสัจจะตลอดมาฮูเหลียนหาไถยิ้มอย่างหดหู่แล้วกล่าวว่าขอบอกตามตรงท่านคานไม่คิดเป็นศัตรูกับต้าหมิงหากเป็นไท่ซืออาลู่ไถดื้อดึงยืนกลานท่านคานไม่อาจแข็งขืนค่อยฆ่าทูตต้าหมิงหลังจากที่ต้าหมิงกลีทาทัพบุกทะเลทรายทางเหนือท่านคานก็หวาดหวั่นวิตกจนเกิดความขัดแย้งกับไท่ซือจากการสืบข่าวของหน่วยสอดแนมของชิวฟุ บวกกับการแสดงออกที่ผ่านมาของเปิ่นหยาซื่อหลี่ชิวฟุกลับเชื่อคำบอกเล่าของฮูเหลียนฮาไถ ขณะที่เปิ่นหยาซื่อหลี่ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งเคอคาน เคยแสดงความอ่อนน้อมต่อต้าหมิง แต่แล้วเปลี่ยนแปลงจุดยืน การกลับกลอกเช่นนี้ไม่ใช่เพิ่งเป็นครั้งแรก ชิวฟูยังทราบว่าอาลู่ไถคุมกำลังส่วนใหญ่ของแคว้นตาต้าไว้ จึงสอดรับกับคำอธิบายที่คลุมเครือของฮูเหลียนฮาไถพอดี ฮูเหลียนฮาไถกล่าวสืบต่อตามความเห็นของไทซือ คิดอาศัยพื้นที่ภูมิประเทศทำศึกกับทัพหมิงสักคราแต่ท่านขานต้องการให้อพยพชนเผ่าหลีกเลี่ยงจากความแหลมคมของทัพหมิงสุดท้ายไม่มีข้อสรุปจนพลาดโอกาสจัดการกับทัพหมิงพอฟังว่าต้าเจียงจวินมาถึงแม่น้ำอินมาไทซือค่อยเกิดความตื่นตระหนกยามฉุกละหุกไม่ทันวางมาตรการก็คิดอพยพขึ้นเหนือชิวฟุพอฟังต้องครุ่นคิดดีที่เราเร่งเดินทัพไม่เช่นนั้นปล่อยให้มันวางมาตรการรับมือกลับมีปัญหาอยู่บ้าง ฮูเหลียนหาไถฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า ตอนนี้ไทซือกลับท่านขานต่างคิดอพยพหลีกภัย แต่ว่าอพยพไปที่ใด เกิดความคิดไม่ตรงกันไทซือคิดอพยพขึ้นเหนือ บอกว่าสุดเหนืออากาศเหน็บหนาวทัพหมิงทนทานไม่ได้ ต้องถอยทัพไปโดยไม่ทันสู้รบ แต่ท่านขานเห็นว่าสุดเหนือเหน็บหนาว ชนเผ่าเราก็ยากทนทานได้ เมื่อถึงเวลาคนเลี้ยงสัตว์และวัวแพะแข็งตายส่งผลกระทบถึงขุมกำลังมิสู้ถอยร่นไปทางตะวันตกถึงแม้เข้าใกล้แคว้นวาลาแต่ภายใต้ทัพหมิงจอคุกคามแคว้นวาลาคงไม่อาจฉวยโอกาสจู่โจมชิวฟุครุ่นคิดนี่กลับสอดคล้องกับนิสัยใจคอของเปิดหยาซื่อหลีกับอาลู่ไถยามนั้นถามขึ้นว่าสุดท้ายเป็นอย่างไร อูเหลียนฮาไถกล่าวว่าไอ้สุดท้ายไทซือนำชนเผ่าส่วนใหญ่ขึ้นไปยังสุดเหนือ ส่วนท่านคานนำกำลังอีกส่วนหนึ่งเตรียมหลบหนีไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ หวังให้ทัพหมิงเหน็ดเหนื่อยอ่อนแรง ถอยทัพกลับไป เอง